สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็มีบอลสี่ตัวสี่คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปดูสี่ตัวสี่คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลเมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะ ไปดูกันเลยครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็ กินสองยกหนึ่งตายหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวคู่ที่ตายโคตรโคตรท่านผู้ชมมาดูกันฮะ ตัวแรกนะครับชัยนาโจแอนสูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับ จบ สามหนึ่ง กินเต็มคู่เนี่ยราคาไหลด้วยนะ แล้วก็อันตันยาสปอร์นะครับ ตอนป๋าวิเคราะห์เนี่ยป๋าให้สูงสามลูกนะครับ แต่ราคามันไหลไปที่สามลูกควบนะป๋าให้สูงสามลูกนะครับ จบ สองหนึ่ง ยกนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวจริงนะฮะคู่นี้นะครับเป็นคู่เดียวที่ป๋าการันตีว่ามีโอกาสทำกำไรจากบอลสกอร์สูงเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม แต่ดูดิ เสมอ หนึ่งหนึ่ง และเป็นเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่โคตรเจ็บใจนะฮะท่านผู้ชมดูนี่ฮะ นี่เลยท่านผู้ชม มีสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ มีสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งหลังเนี่ยถ้ายิงอีกเม็ดเดียวนะก็กินแล้วนะครับ เสือกไม่ยิงกันเลยนะครับ จบ หนึ่งหนึ่ง บริบูรณ์โอ้โห โคตรเจ็บปวดรวดร้าวเลยท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โห มันเบิดคำซีว่าวนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ฟิออเรนติน่านะครับ สูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับ จบ สองสอง ก็กินเต็มนะครับ สรุปก็กินเต็มสองยกหนึ่งตายหนึ่งนะครับสำหรับบอลสกอร์สูงสี่ตัวนะ YouTube นะครับ ส่วนในกลุ่ม วี พี เมื่อคืนก็บอลเต็งทำกำไรนะครับ ส่วนบอลสเต็ปเนี่ย มันมีชุดสูงแรกนะครับที่เข้าหนึ่งหารสองนะครับ แล้วก็มีชุดแรกนะครับที่มันเข้าสองตายหนึ่งก็ยังไม่แตกสักทีนะครับนะครับท่านผู้ชมก็เหลือแค่สองวันนะครับเสาร์อาทิตย์นี่แหละนะครับป๋าต้องทำให้ได้นะสเต็ปต้องแตกให้ได้นะครับในกลุ่ม วี พี นะฮะแต่บอลเต็งก็ทำกำไรเหมือนเดิมนะแล้วก็วันนี้นะครับก็มีบอล เกาหลีนะครับบอลญี่ปุ่นบอลออสเตรเลียนะครับป๋าก็ให้ปกตินะครับบอลกลางวันนะใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มป๋ามาทำกำไรกับป๋าในกลุ่มก็เรียนเชิญได้เลยท่านผู้ชม add ไลน์มาทักไลน์มานะครับเอ่อช่วงนี้เนี่ยป๋ายังโชว์ทีเด็ดในกลุ่มไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะทำให้ช่องป๋าเนี่ยติดเหลืองแล้วอาจจะทำให้ช่องป๋าบินได้นะครับดังนั้นเนี่ยป๋าก็ต้องขอ save ตัวเองนะครับแต่ทุกคำพูดที่ป๋าพูดไปนะครับไม่มี fake ไม่มีแต่งเติมนะฮะคือเข้าคือเข้าตายคือตายครับอย่างอย่างที่ป๋าเคยบอกไปปกติเลยท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยใครอยากเข้ากลุ่มมาทำกำไรกับป๋าก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ add ไลน์มาทักไลน์มานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูทีเด็ดสี่ตัวสี่คู่กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคนะครับ คู่นี้เตะเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งท่านผู้ชมนะฮะก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึกของคู่นี้ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเอ่อ head to head นะครับป๋าขออนุญาตดูสองนัดล่าสุดแล้วกันนะครับเพราะว่าเตะล่าสุดเมื่อปีสองพันยี่สิบสามแล้วก็ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ มีสองนัดนะฮะเป็นทางบาเยิร์นนะครับเอาชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันหนึ่งนัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูงหนึ่งนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำหนึ่งนัดนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทีมผู้มาเยือนนะครับอ่าไม่ใช่ทีมผู้มาเยือนทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็ชนะสอง แพ้สองเสมอหนึ่งนะครับกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสี่นัดนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับก็ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งกินเดิมพันหนึ่งเสียเดิมพันสี่เป็นบอลสกอร์สูงสี่นัดเหมือนกันนะฮะต่ำนัดเดียวทั้งคู่นะครับในผลงานห้านัดล่าสุดนะครับโอเคท่านผู้ชมฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ราคากันหน่อยว่าเป็นแบบไหนนะครับ เอ่อราคาคู่นี้นะครับอืมอันดับแรกเลยนะสิ่งที่ต้องตัดทิ้งเลยก็คือหน้าบอลนะฮะ ตัดทิ้งไปเลยนะครับหน้าบอลนะฮะฮันนี่แคปนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกนะตอนนี้นะจากครึ่งควบลูกนะครับไหลมาครึ่งลูกสูงต่ำนะครับอยู่ที่สามลูกครึ่งควบสี่ไหลมาสี่ลูกนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะเพราะว่า บาเยิร์น มิวนิคเนี่ยนะครับในเกณฑ์ของครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ตามเนี่ยนะครับสูงต่ำต่ำสุดเลยนะต่ำสุดของมันจะอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ราคา มาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งถึงสามลูกครึ่งซะส่วนใหญ่นะครับนะแต่คู่นี้นะครับราคาไหลลงนะครับ แต่สูงต่ำไหลขึ้นแล้วไหลขึ้นไปสูงด้วยนะครับถึงสี่ลูกเลยนะครับแน่นอนนะฮะมีสองเทคนิคนะครับในในคู่นี้นะครับเทคนิคแรกคือเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับอันนี้แคปครึ่งลูกสูงต่ำสี่ลูกนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ สองนะครับ ราคานี่แคปไหลลงนะครับเห็นได้ว่าจากครึ่งควบลูกนะครับไหลลงเหลือครึ่งลูกนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยจากสามลูกควบไหลขึ้นสี่ลูกนะครับอันนี้แคปไหลลงสูงต่ำไหลขึ้นแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้เนี่ยป๋าก็ไม่รู้ว่า พอมันเล่นมาแล้วเนี่ยมันจะยิงกันเกินสี่เมตรไหมป๋าก็ไม่รู้แต่ถ้าว่าตามเทคนิคว่าตามราคาเนี่ยนะครับคู่เนี่ยมีสองเทคนิคในการเล่นบอลสกอร์สูงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมคู่นี้นะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจอกับบาเยิร์น มิวนิคนะครับป๋าให้สูงไปที่สี่เม็ดครับจัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับระหว่าง ฟาเรนเซ่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์ติโมเนนเซ่นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล head to head แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับป๋าขออนุญาตดูสองนัดล่าสุดแล้วกันนะฮะเพราะว่าเจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยมีแค่สองนัดนะครับเป็นทางด้านเอ่อ ปอร์ติโมเรนเช่นะครับเอาชนะหนึ่งนัดแล้วก็ฟาเรนเซ่นะครับเอาชนะหนึ่งนัดท่านผู้ชมเป็นบอลสกอร์สูงหนึ่งนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำหนึ่งนัดนะครับส่วนใหญ่คู่นี้จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะ ฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทีมเจ้าบ้านอย่างฟาเรนเซ่นะครับก็ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสามนัดแล้วก็เป็นบอลสกอร์ต่ำสองนัดนะครับสูงแรกทั้งห้านัดเลยท่านผู้ชม ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง ปอร์ติโมเนนเซ่นะครับก็ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับห้านัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็เสมอสามแพ้สอง กินเดิมพันหนึ่งยกหนึ่งเสียเดิมพันสามนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงสี่นัดต่ำหนึ่งนัดท่านผู้ชมนะฮะสูงแรกก็เหมือนกันนะครับสูงสี่นัดต่ำหนึ่งนัดนะฮะประมาณนี้ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเอาไปดูเรื่องของราคากันหน่อยฮะ โอ้โหราคาคู่นี้ต้องบอกว่า surprise motherfucker นะฮะคู่นี้ นะเพราะว่าเอ่อ อย่างที่บอกนะครับเอ่อ อ่านแป๊บนึงลืมนะฮะโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกอ่ะ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับใน rate ราคาเสมอเนี่ยท่านผู้ชม โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเนี่ยใน rate ราคาเสมอเนี่ยสูงต่ำจะอยู่ที่ สองลูกสองลูกควบ แล้วก็นานๆทีนะครับจะมีแบบว่าราคาเสมอเนี่ยสองลูกครึ่งควบสามเต็มที่แล้วสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยแต่มันจะเป็นพวกปอร์โต้สปอร์ติ้งลิสบอนอะไรเงี้ยนะฮะที่เป็นทีมหัวหัวตารางของเอ่อโปรตุเกสเนี่ยนะครับแต่ทีมกลางๆตารางหรือท้ายตารางที่มันเปิดราคามาสูงแบบเนี้ยน้อยมากท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ย คู่เนี้ยอยู่ใน rate ราคาเสมอสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะแค่สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยก็วัดสูงได้แล้วนะครับแต่มันยังไหลไปถึงสามลูก ถือว่าเกินเกณฑ์โคตรๆนะครับดังนั้นเนี่ยคู่เนี่ยนะครับเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับสูงเต็มระบบได้เลยท่านผู้ชมนะฮะคู่นี้ไม่มีอะไรเยอะเลยเจอราคาแบบนี้ใส่สูงเต็มระบบนะครับระหว่างฟาเรนเซ่นะครับเจอกับอ่าปอร์ติโมเนนเซ่นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สามลูกจัดไปตัวที่สองครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่สามตัวที่สามนะครับในศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับระหว่างเดนฮาร์กนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะกราฟคัพนะฮะ คู่นี้เตะเวลาประมาณตีหนึ่งตรงท่านผู้ชมคู่นี้น่าจะเป็นบอลเพย์ออฟนะครับเพย์ออฟเลื่อนชั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่นัดแรกเนี่ยนะครับเดนฮาร์กเนี่ยบุกไปเยือนเดอะกราฟคัพเนี่ยนะครับก็เอาชนะมา สามสองท่านผู้ชมสูงปี๊ดเลยนะห้าลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องของราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของ สถิติข้อมูล head to head นะครับสถิติเชิงลึกก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้ป๋าขออนุญาตดูสี่นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะ สี่นัดล่าสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นทางด้านเดนฮาร์กนะครับเอาชนะมาสามนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดเป็นบอลสกอร์สูงสองนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำสองนัดนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับ ของเจ้าบ้านอย่างเดนฮาร์กก็ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสามนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำสองนัดนะครับแล้วก็สูงแรกสี่นัดต่ำหนึ่งนัดนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเอ่อเดอะกราฟคัพนะฮะก็ ชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองกินเดิมพันสองนะครับแล้วก็เสียเดิมพันสามเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลาสี่นัดต่ำหนึ่งแล้วก็เป็นบอลสูงแรกห้านัดเลยท่านผู้ชมนะครับฟอร์มของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสัดส่วนบอลเรื่องของราคากันหน่อยว่าไปในทิศทางไหนนะฮะคู่เนี้ยนัดแรกเนี่ยจบกันมาห้าเม็ดท่านผู้ชม อ่ะ ตอนแรกนะฮะป่าว่ายังลังเลว่าเออจะไปสูงดีไหมเพราะว่ามันจะยิงกันถึงเหลือนัดแรกมันก็จบมาห้าเม็ดแล้วนะนัดที่สองมันจะจบอีกหรือเปล่าแต่พอมาเจอราคานี้นะครับจบทุกปัญหาเลยนะครับไม่ต้องวิเคราะห์ให้เว่นเวอร์นะครับนะก็ นี่ฮะ ใน rate ราคาคู่นี้นะครับฮันดี้แคปใน rate ราคาครึ่งลูกหรือราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับสูงต่ำสามลูกครึ่งเอ่อสามลูกขึ้นไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้แน่นอนนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์อยู่แล้วส่วนสูงเต็มเวลากับสูงแรกเนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่สำหรับป๋าเนี่ยป๋าชอบสูงแรกเพราะว่ามันมีเทคนิคนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะเทคนิคนี้ของป๋าเนี่ยไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะฮะ เอ่อมันจะมีราคาไหลขึ้นนะครับจากสามลูก ไหลขึ้นไปสามลูกควบสามลูกครึ่งแล้วก็จากสามลูกครึ่งนะครับไหลลงมาสามลูกควบเนี่ยราคาน้ำไขว้กันแบบเนี้ยนะครับสลับกันไหลขึ้นไหลลงแบบเนี้ยนะครับในคู่เดียวเนี่ยมีมีสองราคาที่มันไหลขึ้นไหลลงแบบเนี้ยสำหรับสกอร์สูงต่ำแล้วก็เป็นราคาที่เป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบอลสกอร์สูงแรกกินเดิมพันแล้วเมื่อกี้เนี่ยสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยสกอร์สูงแรกก็ไม่ได้เก๊นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงแรกกินเดิมพันท่านผู้ชม ดังนั้นคู่นี้นะครับแน่นอนนะฮะชัดเจนนะครับระหว่าง เดนฮาร์กนะครับเจอเดอะกราฟครับนะฮะใครชอบสูงเต็มเวลาไปสูงเต็มเวลานะครับแต่สำหรับป๋าโหมกนะครับให้สูงแรกใน rate ราคาลูกควบลูกครึ่งจัดไปตัวที่สามครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายคู่ที่สี่นะครับก็กลับมาดูที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับระหว่างบาก้านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองครึ่งท่านผู้ชมก่อนที่จะมาเจาะลึกราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึกนะครับ head to head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับขออนุญาตดูสามนัดล่าสุดแล้วกันนะฮะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ เป็นทางด้านปอร์โต้นะครับเอาชนะสองนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ เป็นบอลสกอร์ต่ำทั้งสามนัดเลยนะครับยังไม่สูงเลยนะครับคู่นี้เจอกันสามนัดล่าสุดเนี่ยนะฮะ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างบาก้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับก็ชนะสี่แพ้หนึ่งกินเดิมพันสองเสียเดิมพันสามนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสี่นัด เป็นบอลสกอร์ต่ำหนึ่งนัดนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างปอร์โต้นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะห้านัดล่าสุดก็ชนะสี่เสมอหนึ่งกินเดิมพันสองยกหนึ่งเสียเดิมพันสองนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงทั้งห้านัดเลยท่านผู้ชมฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคฮะ เราไปดูเรื่องของเทคนิคราคาคู่นี้กันหน่อยว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ่าคู่นี้นะครับอือหือหล่อจังอ่าไม่ใช่นะฮะอ่าโอเค เอ่อ แฮนดิแคปตอนนี้นะครับราคาในเนี่ยยังอยู่ใน rate ราคาปอปออยู่ยังไม่ขึ้นมาครึ่งลูกนะครับแต่ไหลแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับช่วงเย็นๆช่วง บ่ายๆเย็นๆไหลแน่นอนท่านผู้ชมนะฮะ อ่ะมาว่าเรื่องของแฮนดิแคปนะครับแฮนดิแคปอยู่ใน rate ราคา ปอปอไหลครึ่งลูกนะครับสูงต่ำอยู่ใน rate ราคาสองลูกครึ่งควบสามไหลสามลูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะท่านผู้ชม สำหรับเอ่อโปรตุเกสเนี่ย ซุปเปอร์ลีกนะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเนี่ย ไม่ว่าจะครึ่งลูกครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ สูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเป็นราคามาตรฐานนะครับถ้าต่ำกว่านี้ไปบอลรองไปบอลต่ำถ้าสูงกว่านี้ไปบอลต่อไปบอลสูงนะฮะดังนั้นคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปอยู่ใน rate ราคาปอปอหรือครึ่งลูกก็ตามเนี่ยนะครับสูงต่ำสามลูกเนี่ยใส่สูงเต็มระบบนะครับถือว่าเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับคู่นี้นะเรื่องของราคาในเนี่ยก็จะมีเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับส่วนเรื่องของราคานอกเนี่ยนะครับจะเป็นเทคนิคอันดับห่างกันหนึ่งอันดับนะครับอันดับสี่เจออันดับสามแบบนี้เนี่ยนะครับก็ยิ่งตอกย้ำว่าคู่นี้มีโอกาสมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับบาก้าเจอปอร์โต้นะครับป่าให้สูงไปที่สามเม็ดครับจัดไปตัวที่สี่ครับจะตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูสรุปทีเด็ดสี่ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับก็ขอพูดอะไรนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ป๋าเนี่ยนะครับมาแนะนำมาวิเคราะห์นะครับในการเล่นบอลสกอร์สูงให้ฟังนะครับ เทคนิคไหนนะครับที่มันใช้ทำกำไรได้นะครับก็นำไปใช้ได้นำไปปรับปรุงปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้นะครับท่านจะได้มีกำไรนะครับส่วนเทคนิคไหนที่มันใช้ไม่ได้ก็มองข้ามมันไปนะครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคเรื่องของราคาบางคนก็เชื่อนะครับบางคนก็ไม่เชื่อก็แล้วแต่ความเชื่อของคนนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากได้เทคนิคนะครับป๋าก็มีประมาณ เจ็ดแปด แผ่นนะครับเทคนิคในการดูบอลสูงวิเคราะห์สัดส่วนบอลนะครับอยากได้นะครับต้องเข้ากลุ่ม วี พี ป๋าก่อนนะครับ เข้ากลุ่ม วี พี ป๋าแล้วเนี่ยนะครับสามารถขอป๋าได้เลยนะครับเข้ากลุ่มมาปุ๊บบอกว่าป๋านะครับขอเทคนิคบอลสกอร์สูงหน่อยครับป๋าก็จะส่งให้นะครับมีประมาณ สี่ห้า แผ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านราคาน้ำการดูราคาไหลการดูสัดส่วนบอลนะครับในการเล่นบอลสกอร์สูงนะครับมันก็เป็นประโยชน์นะครับใครที่เข้าใจหรือว่ามีเทคนิคเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าคนที่เล่นสุ่มสี่สุ่มห้าอยู่แล้วท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นก็ฝากด้วยละกันสนใจก็แอดไลน์มาทักไลน์มานะครับแล้วก็เข้ากลุ่มป๋ามาทำกำไรด้วยกันได้ท่านผู้ชมนะฮะในกลุ่มป๋าเนี่ยมีอะไรอีกเยอะนะครับที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยได้สัมผัสเข้ากลุ่มป๋าหรือท่านอาจจะเคยไปอยู่มาร้อยกลุ่มพันกลุ่มแล้วนะครับในประเทศไทยนี้นะครับใน YouTube ที่ท่านไปตะเวนดูมานะครับมีหลากหลายช่องมีหลากหลายเซียนมากมายแต่รับประกันเลยว่าท่านไม่เคยอยู่กลุ่มไหนที่เหมือนกลุ่มป๋าแน่นอนนะครับบอลเนี่ยป๋าไม่มีหรอกนะฮะมาให้ตัวสองตัวนะครับไม่มีนะฮะบอลกลางวันบอลเย็นเนี่ยป๋าให้ยกแผงแล้วก็การันตีกำไรด้วยนะครับบอลสเต็ป วี พี เนี่ยมีสเต็ปสาม สามชุด วี พี มีบอลเต็งเก้าตัวนะครับนะทำกำไรจุกๆแน่นอนนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกัน อ่ะมานะฮะสรุปสี่ตัววันนี้กันเลยนะครับตัวแรกนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับสูงสี่ลูกนะครับตัวที่สองนะครับฟาเรนเซ่นะครับสูงสามลูกตัวที่สามนะครับเดนฮาร์กสูงแรกนะครับสูงแรกนะสูง เอช ที คือสูงแรกนะครับ สูงลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ตัวที่สี่นะครับบาก้าสูงสามลูกนะครับจัดไปนะชอบก็ตามขัดก็สวนนะครับถ้าลังเลก็ข้ามไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการลงทุนแล้วกันก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังคงติดตามแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีคอมเมนต์มาหลากหลายมากมายนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยแล้วกันนะครับถ้าท่านสะดวกนะครับไม่เหนือบ่ากว่าแรงอย่างน้อยเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยแล้วกันนะครับป๋าจะได้มีแรงมีไฟนะครับมาอัดคลิปนะครับแล้วก็ทำทีเด็ดเจ๋งๆเนี่ยนะครับหาเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับป๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม